พุ่งสูงขึ้นไปกว่านี้ เพราะสงครามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องการสังหารผู้นำ นะครับฮิชบัลเลาะห์นะครับในรอบนี้คงไม่จบง่ายๆนะครับที่ผ่านมาผู้บัญชาการของฮิชบัลเลาะห์ก็ถูกลอบสังหารและก็มีการเปลี่ยนตัวผู้นำใหม่แต่เบื้องหลังฮิชบัลเลาะห์นะครับเบื้องหลัง เหตุการณ์สงคราม นะครับในฉนวนกาซานะครับมีไม่พ้นอิหร่าน อิสราเอล และก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเลบานอนตอนนี้สงคราม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆฮะที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง พายุที่กำลังถล่มไปทั่วโลกโดยเฉพาะเฮอริเคนในภาคเหนือของไทย ภาคกลางของไทยก็เผชิญกับพายุที่เข้ามาสำทับเพิ่มเติม เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ผู้นำฮิชบัลเลาะห์สิ้นชื่อปรากฏว่าโดรนของอิสราเอลทำการปลิดชีพระหว่างทำการโจมตีถล่มเมืองที่เลบานอน อิสราเอลสังหารนาชายเยต ฮัตซานนะครับผู้นำของฮิชบัลเลาะห์ในรายการโจมตี ทางอากาศหนักหน่วงถล่มเบลารุสเมืองหลวงของเลบานอน สร้างความเสียหายใหญ่หลวง แก่พวกติดอาวุธ ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิสราเอลกลุ่มนี้ขณะที่พวกเขากำลัง หัวหมุน กับการยกระดับการโจมตีทางอากาศของรัฐยิว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่อง นะครับ ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่ ระบบฮิชบอลเลาะห์ยังมีมิสไซล์พิสัยไกล โจมตีเข้าใส่เยรูซาเล็มหลังผู้นำถูกสังหาร ฮิชบอลเลาะห์ยังยิงมิสไซล์เข้าใส่กรุงเยรูซาเล็มหลังผู้นำสูงสุด นะครับแต่ ทางกองทัพยิวยืนยันกระสุนไปตกที่เวสต์แบงก์ จึงเกิดเหตุเพลิงไหม้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าฮิชบอลเลาะห์นะครับเปิดเผยเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าพวกเขายิงมิสไซล์หลายลูกไปยังกรุงเยรูซาเล็มในอิสราเอล ไม่กี่ชั่วโมง ฮิชบอลเลาะห์ยังยิงมิสไซล์เข้าใส่เยรูซาเล็มในอิสราเอล หลังผู้นำสูงสุด เสียชีวิตนะครับแต่กองทัพยิวยืนยันกระสุนไปตกยังเขตเวสต์แบงก์จนเกิดเหตุเพลิงไหม้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า กลุ่มฮิชบลเลาะห์เปิดเผยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเขายิงมิสไซล์หลายลูกไปยังกรุงเยรูซาเล็มในอิสราเอล ไม่กี่ชั่วโมงหลังยืนยันว่าผู้นำสูงสุดของเขาถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ในขณะที่เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอล ก็ประกาศนะครับว่าจำเป็นจะต้องสังหารผู้นำสูงสุดของทางฮิชบลเลาะห์ เนทันยาฮูกล่าวครั้งแรกนะครับหลังจากสังหารผู้นำฮิชบลเลาะห์ลั่นจำเป็นต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายสงคราม แต่ว่าสงครามระหว่างอิสราเอลมาถึงจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการสังหารนาย ฮัสซันนะครับผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮิชบลเลาะห์เป็นครั้งแรก ระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ที่ศูนย์บัญชาการของกองกำลังอิสราเอลนะครับที่กรุงเทลอาวีฟ เนทันยาฮูระบุว่าการลอบสังหารผู้นำอิสราเอลรอบนี้ เป็นการปิดบัญชีผู้ต้องรับผิดชอบการฆาตกรรมชาวอิสราเอลและพลเรือนของประเทศอื่นๆจำนวนนับไม่ถ้วน รวมถึงอเมริกันหลายร้อยคนและชาวฝรั่งเศสอีกหลายสิบคน การสังหาร นัสรัลเลาะห์เป็นเรื่องแก้ไขที่จำเป็นต้องบรรลุเป้าหมายนะครับที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้น เป้าหมายที่เนทันยาฮูพูดถึงก็คือชาวอิสราเอลกว่า หกหมื่น คนต้องพลัดถิ่นฐานจากบ้านเกิดในทางเหนือ ของประเทศ จากการยิงอาวุธตอบโต้กันระหว่างอิสราเอลกับฮิชบลเลาะห์ในเลบานอนในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ระหว่างที่กลับถิ่นฐาน นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ SpaceX ปรากฏว่าเริ่มทำ กิจกรรมนำสองนักบินอวกาศที่ติดอยู่บนอวกาศกลับมายังโลก SpaceX ได้เริ่มปฏิบัติการภารกิจเพื่อนำนักบินอวกาศสองคนซึ่งติดอยู่บน สถานีอวกาศนานาชาติเดินทางกลับมาสู่โลกคาดว่าทั้งสอง จะยังไม่ได้กลับ จนกว่าจะถึง ปีหน้า เลยทีเดียว นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็น ไวรัสธาตุแท้อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ รับสารภาพนะครับ สั่งการกองทัพนะครับคิดแผนบุกเนเธอร์แลนด์แย่งชิงวัคซีนโควิด สิบเก้า บอริส จอห์นสันอดีตนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรยอมรับว่าเขาได้ออกคำสั่งให้บรรดาผู้บัญชาการทหารวางแผนบุกโจมตีโรงงานแห่งหนึ่งของเนเธอร์แลนด์ ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อให้ได้มาถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน ห้า ล้านโดสที่สหราชอาณาจักร ขู่ห้ามส่งออกนะครับ ขออภัยที่สหภาพยุโรปขู่ห้ามส่งออกมายังสหราชอาณาจักรในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่กำลังแพร่ระบาด นะครับ ซึ่งจอห์นสันก็เชื่อว่าพวกเจ้าที่ อี ยู ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวกดดันประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศส นะครับหลังจากที่เจรจาไร้ผลนานสองเดือนผมได้ข้อสรุปว่า อี ยู กำลังปฏิบัติกับเราด้วย การอาฆาต พยาบาท เพราะเรากำลังฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนพลเมืองที่เร็วกว่าพวกเขาอย่างมากก็เป็นสาเหตุหลักๆสุดท้ายก็มีการยกเลิกดังกล่าว ในขณะที่โจไบเดนกับแฮร์ริสก็มีการชี้ ปลิดชีพผู้นำฮิชบุลเลาะห์ คือความยุติธรรมสางความแค้นให้เหยื่อสี่ทศวรรษ อิสราเอลทำการโจมตีทางอากาศสังหารฮัสซันนะครับผู้นำของฮามาสคือ มาตรการแห่งความยุติธรรมนะครับที่สหรัฐอเมริกามอบให้กับเหยื่อที่ถูกเข่นฆ่าโดยพวกก่อการร้ายกลุ่มนี้ ในช่วงสี่ทศวรรษที่ผ่านมาคำกล่าวของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา ความเห็นดังกล่าวมีขึ้นหลังจากกลุ่มฮิชบุลเลาะห์ในเลบานอนยืนยันก่อนหน้านี้ ว่าหนึ่งในผู้ก่อตั้งของกลุ่มเสียชีวิตในการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล ถล่มกรุงเบรุตหนึ่งวันก่อนหน้านี้โจไบเดนเน้นว่าปฏิบัติการกำจัดนัสอัลเลาะห์เกิดขึ้น ในบริบท อย่างกว้างๆของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในการสังหารหมู่ชาวอิสราเอลโดยฝีมือฮามาสเมื่อ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของตีซิ่งซุปเปอร์ฮีโร่นะฮะสามขวบแห่งอู่ฮั่น ส่งตัวบน basic ขอไปฮะ balance bike แบบเท่ๆคล่องๆกูรูบอกพอลูกแปดเดือน ก็เริ่มให้ใช้เท้าไถบีบี นะฮะชมวิวได้ ตีน้อยนะฮะ วัยสามขวบที่สวนสาธารณะอิสแลนด์ในเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยประเทศจีน บังคับรถจักรยานทรงตัวนะครับหรือที่เรียกว่า Balance Bike ได้อย่างคล่องแคล่วสนุกสนานผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าเด็กๆสามารถหัดทรงตัวบนจักรยาน บี บี ได้ตั้งแต่อายุแปดเดือน ซึ่งเป็นช่วงเวลาส่วนหนึ่งของสมองที่เรียกว่า ซีรีแบมลัมนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมการทรงตัวการเคลื่อนตัวสอดประสานกับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆจะเติบโตอย่างมโหฬารอย่างเต็มที่นะครับในขณะที่ประธานาธิบดีของเบลารุสนะครับก็มีการขู่นาโต้นะครับจะแก้แค้นด้วยอาวุธนิวเคลียร์หากถูกเล่นงาน การโจมตีใดๆของนาโต้เล่นงานเบลารุสโหมกระพือสงครามการกระตุ้นให้เกิดมิกซ์ ใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้จากคำเตือนของอเล็กซานเดอร์คูลาเซนโก นะครับประธานาธิบดีของเบลารุส กล่าวระหว่างการพบปะกับนักศึกษามหาวิทยาลัยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย เสนอปรับแก้หลักการนิวเคลียร์ของประเทศนะครับโดยภายใต้การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวระบุว่าการตอบโต้ทางนิวเคลียร์จะจุดชนวนขึ้น แม้ว่ารัสเซียหรือเบลารุสตกเป็นเป้าหมายของการรุกรานโดยใช้อาวุธทั่วไป จากรัฐที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์หนึ่งหนึ่งแต่อยู่ใต้การมีส่วนร่วมหรือรับการสนับสนุนจากรัฐหนึ่งหนึ่ง ที่มีอาวุธนิวเคลียร์นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะปรากฏว่าอิหร่านประกาศเอาคืนอิสราเอลแก้แค้นให้กับผู้นำฮิชบลเลาะห์ ยาดะเลาะอาลีคอเมนาอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านประกาศประกาศกร้าวจะแก้แค้นให้กับการตายของฮัสซัน นารันเราะนะผู้นำของ ฮิชบลเลาะห์ที่ถูกอิสราเอลสังหารในประการโจมตีในเบลารุสพร้อมเน้นย้ำว่าเส้นทางในการต่อสู้กับอิสราเอล ของผู้นำฮิชบลเลาะห์จะเดินหน้าต่อไปด้วยการติดอาวุธกลุ่มอื่นๆ ก่อนหน้านี้คอมาเนอีระบุว่าการสังหารผู้นำเป็นผู้บัญชาการของฮิชบลเลาะห์รวมถึงนัสรัลเลาะห์จะไม่ทำให้การติดอาวุธของคนกลุ่มนี้ยอมคุกเข่าและชะตากรรมของภูมิภาคนี้จะ ตัดสินโดยความมุ่งมั่นของกองกำลังต่อต้านร่วมด้วยฮิชบลเลาะห์ในแนวหน้า สื่อมวลชนแห่งรัฐก็ได้มี การรายงานเรื่องนี้นะครับ ในขณะที่ปฏิบัติการสถานฟ้านะครับนิวยอร์กไทม์ที่อิสราเอลใช้ ระเบิดบังเกอร์ Made in สหรัฐอเมริกานะครับทำการโจมตี สังหารผู้นำฮิชบลเลาะห์ฐานที่มั่นใต้ดินระหว่างการประชุมใหญ่ในเบลารุสนะครับสื่อยิวก็รายงานเทียเวียบยืนยัน เรื่องดังกล่าวนะฮะเป็นเรื่องจริง สำนักข่าว วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของเบลารุส ประกาศที่จะพร้อมนะครับในการทำสงครามกับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต และพร้อมนะครับที่จะแก้แค้นด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ก่อนหน้านั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับก็เช่นกันฮะบอกว่าถ้ามีการโจมตีเบลารุสหรือมีการโจมตีรัสเซียเมื่อไหร่ เขาก็พร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ ในการโจมตีองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือที่มีสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเป็นแกนนำ การลอบสังหารผู้นำฮิชบลเลาะห์ นะครับปรากฏว่านอกจากเบนจามินเนทันยาฮูผู้ลงมือซึ่งใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาในการโจมตีในรอบนี้จนมีคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตไปจำนวนมาก เนทันยาฮูบอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ให้การสนับสนุนฮะว่าเป็นการกระทำที่สะสม นะครับและอ้างว่าการตายสี่ทศวรรษที่ผ่านมาเกี่ยวข้องกับผู้นำของฮิชบลเลาะห์ที่เสียชีวิต อิหร่านก็ยืนยันว่าเขาจะเอาคืนอย่างแน่นอน สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนฮะสงครามตะวันออกกลางกำลังหนักหน่วงมากขึ้นส่งผลทำให้ราคาทองคำ นะมีโอกาสจะพุ่งสูงขึ้นไปกว่านี้ เพราะสงครามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องการสังหารผู้นำ นะครับฮิชบัลเลาะห์นะครับในรอบนี้คงไม่จบง่ายๆนะครับที่ผ่านมาผู้บัญชาการของฮิชบัลเลาะห์ก็ถูกลอบสังหารและก็มีการเปลี่ยนตัวผู้นำใหม่แต่เบื้องหลังฮิชบัลเลาะห์นะครับเบื้องหลัง เหตุการณ์สงคราม นะครับในฉนวนกาซานะครับมีไม่พ้นอิหร่าน อิสราเอล และก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเลบานอนตอนนี้สงครามกำลังบานปลายและขยายตัวเป็นวงกว้างนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดูและจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิบสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป